Bravo 31675 I'm landing landing เปลี่ยน ไม่มีใครตอบ งั้น landing เลยไหม landing ลงละ ว่าไงเจ๊ทำไมเจ๊ไม่ตอบผมอะว่าผม landing ได้ไหม เจ๊ได้ยินผมไหมเออ อ้าว ว่าไงเจ้าหนูเจ้าหนูทำไม ใส่หมวก <laughs> หมวกอะไรวะเนี่ยถือธงด้วย อ๋อ จะวิ่งแข่งเหรอ อ๋อ จัดไปวิ่งแข่ง ไม่วิ่งกันเว้ย ฮึบ อ่ะ คือผมโดนเรียกมาที่นี่ก็เพราะว่า อะไรวะน่ะหัวใจ <laughs> ทำไมหัวใจอยู่ข้างนอก <laughs> ทำไมอัน มีหมออ่ะฮะ ทำไงกับหัวใจนี้ดี หัวใจรู้สึกจะก้าวร้าว เอ๊ะ หายหรือยัง ไม่หายเว้ย โห ช่างเหอะ ที่ผมโดนเรียกมาที่นี่ก็เพราะว่า เราได้ รับการแจ้งเหตุว่ามีคนตายนะครับที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่ากันแน่ เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องหาหลักฐานที่เกิดเหตุก่อนนะครับเนี่ย อ้าว นั่นมัน หลักฐานชิ้นแรกนะครับ ผมว่าอาจจะเป็นกรในการฆ่าคนนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ขอเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนละกัน เฮ้ย โห นวมนี้ก็เป็นอาวุธได้เหมือนกันนะครับเนี่ย แบบชกทีสลบ แล้วก็ชกต่อ เราต้องถามหมอชันสูตรศพนะครับว่าสาเหตุของการตายของนายตัวตลกนี้คืออะไรนะครับ ว่าไงคุณหมอ สาเหตุการตายของนายตัวตลกนี่คืออะไรครับคุณหมอครับ การตายของคนนี้ ก็น่าจะเป็น มีแผลถูกแทงนะคะ แล้วก็ เสียเลือดมากตาย อ๋อ ว่าอาวุธที่ใช้สังหารก็คงจะเป็น สิ่งมีคมใช่ไหมครับ ใช่ละค่ะ ผมว่าผมเจออาวุธของคนร้ายแล้วล่ะครับ นี่ไง เนี่ยมีดนี่ชัดๆเลย มันตรงกับบาดแผลด้วยคุณหมอ คุณหมอเป็นคนฆ่านายตัวตลกใช่ไหมเนี่ยฮะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกคุณหมอ คุณหมอผม ไม่เชื่อคุณหมอหรอก ผมตีคุณหมอหนึ่งที สองที คุณหมอไปแล้ว ตามล่า ตี เรียบร้อย เอ๊ะ ตะกี้นายป่วยไม่ใช่เหรอ ทำไมออกมาเต้นได้อะ โอ้ย หลังจากที่ผมก็ได้แก้แค้นให้นายตัวตลกนะครับ ผมก็รู้สึกว่า โรงพยาบาลนี้อาจจะมี เงื่อนงำอะไร บางอย่างนะครับ เฮ้ย นายคือใครวะ ฉันก็คือผีตัวตลกไงเหรอ อ๋อนายกลายเป็นวิญญาณแล้วเหรอเนี่ย โอเค งั้นนายเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าใครเป็นคนฆ่านาย ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ ตัวเล็กนะ แล้วก็ สีเหลืองเหลืองตัวคล้ายๆหนู ผมรู้ละใครเป็นคนฆ่า ตะกี้ผมฆ่าผิดคนสินะ เจ้านี่ใช่ไหมครับ ที่เป็นคนฆ่า ใช่แล้วใช่แล้ว เจ้านั่นแหละ ช่วยแก้แค้นให้หน่อย ผมว่าถอดใจเถอะครับ ผม ไม่อยากไปสู้กับเจ้าตัวนั้นนะครับ อ๋อเหรอไม่เป็นไร งั้นเราก็ตายฟรีอะดิ ครับ ไปสู่สุคติเถอะครับ ว่าไงปิกาจู มันเดินบนหัว <laughs> โอเค เดินไปอย่างนั้นนะ เดี๋ยว เอ๊ะ โอเค เราแบบต่อตัวกัน3ตัวนะ โอเคนะ ฮึบเราว่าเราไปที่อื่นกันดีกว่า ไหนๆคดีก็ไขกระจ่างแล้ว เอ อีจรวด ไปเลย โอ้โห อวกาศ เฮ้ย มีคาวบอย ลุงคาวบอย เป็นไง หู ออกมานอกยานแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมมีวัวด้วยวะเนี่ย วัวลอยอยู่บน อวกาศนะ อ้าว มองดาวบนท้องฟ้าสิ รู้สึกว่า มันช่างโรแมนติกซะเหลือเกิน โอ้โห มีพระอาทิตย์ด้วยดูออกละเล่นอะไรดี เรามาเรียงระบบสุริยะดีกว่า ถัดจากดวงอาทิตย์ก็ต้องเป็น วีนัส ดาวพุธนะครับ แล้วก็ดาวอังคาร เอ๊ะ แล้วก็โลก เอ๊ะ โลกแล้วก็อะไรวะ ดาวพฤหัสปะ จูปิเตอร์ แล้วก็ ดาวเสาร์ Saturn แล้วก็อะไรเนี่ย ใช่เนปจูนไหม เอ๊ะ สุดท้ายก็พลูโต มันมี8ดวงไม่ใช่เหรอ อ๋อ ยูเรนัส เนี่ย โอ้โห ระบบสุริยะนี้ช่างล้ำลึก ก็ต้องมีพระจันทร์ด้วยนะครับ ทำไมพระจันทร์เป็นเสี้ยวอะ ยิงทิ้งเลยอ่ะ ต้องฟูลมูน โอ้โห พระจันทร์ดวงใหญ่กว่าโลกอีกอะเนี่ย ลิงมันก็ลิงจากจาก รักมันก็รักจริงๆ ถ้าลิงไม่จาก ลิงไม่จากเหรอ รักไม่จริงอ่ะ โอ้โหแว่นลอยละลิ้ว ขอแว่นได้ไหม ฮึบแน่หล่อโอ้โห ลุงนี่เท่มากเลยเนี่ยเหมือนนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง เอ๊ะ โอ้สุดยอด เครื่อง teleport เอ้าเฮ้ย มีเราอีกคนนึงนี่ teleport โอ้โหก๊อปปี้ร่าง โอ้เรา รู้ละเราจะมา คาถาแยกเงาพันร่างโห อย่างกับนารูโตะเอ๊ะ เรามีร่างแยกเป็นร้อยตัวร่างแม็กซ์เวลเว้ย
ตัว
แม็กซ์เวลทุกคนได้เวลามาเล่นกันแล้ว เราเล่นอะไรกันดีเราไปล่าบอสกันดีกว่า เงี้ยบอส อันนี้มันหัวหน้างานไม่ใช่โหมังกรดำ อย่างนี้เราต้องสู้กับมันสิครับเนี่ย โอ้โหแม็กซ์เวล โอ้โหพ่นไฟ โอ้โหตายหมด โอ้ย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 เจ้ามังกรตัวนั้นมัน เราส่งปิกาจูไปดีกว่า ปิกาจู ช็อตใส่ โอ้โหปิกาจู โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกัน part หน้าดีกว่านะครับก็สำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ